ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องยูทูบ บรรพต CHANNEL นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเปิดแบ่งราคานะครับ เป็นงัวลูกคอกผมเองนะครับ สาวท้องแรกนะครับ นี่ครับ พาเบิ่งชัดๆ นะครับ นี่ครับ สาวท้องแรกติดกระทบนะครับ พี่น้อง ท้อง 4 เดือนแล้วนะครับ 4 เดือนกว่านะครับ นี่ครับ สาวท้องแรกครับ นี่ครับ สูง 140 นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ใหญ่ๆ เลยครับ สูงๆ นี่ครับ งัวครบเครื่องนะครับ นี่ครับ พาเบิ่งรอบๆ เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ประกันท้องประกันตำหนินะครับ งัวบ่มีตำหนิครับ ลูกคอกผมเองครับ เกิดอยู่คอกผสมอยู่คอกนี่ครับ นี่ครับ หน้าตา นี่ครับ สูง 140 ประกันท้องประกันตำหนินะครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ทางคอกเปิดราคาไว้ 28,500 บาทนะครับ ทางคอกมีบริการส่งฟรีนะครับ 100 โลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เชื่องเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็เอาไปจูงเล่นได้นะครับ นี่ครับ เลี้ยงใส่ไฮ่ใส่นาใส่สวนไว้นะครับ ท้องแท้นะครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรอีกทีนึงนะครับ 0643171914 นะครับ นี่ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ